สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกนะครับ ในวันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของถ่านนะครับถ่านซึ่งมีประจุไฟฟ้านะครับ ก็จะมีหลากหลายชนิดด้วยกัน ในที่นี้ผมก็จะยกตัวอย่างเอามาที่มีอยู่ใกล้ๆมือนะครับ ก็จะมีอันนี้ถ่านไฟฉายนะครับ อันนี้ ถ่านอัลคาไลน์นะครับถ่านอัลคาไลน์เหมือนกันนะครับ อันดับแรกเลยมาพูดถึงถ่านไฟฉายกันก่อน นะครับถ่านไฟฉายเนี่ย <coughs> นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ถ่านไฟฉายเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เปลี่ยนจากพลังงานเคมีนะครับ เป็นพลังงานไฟฟ้า <coughs> ถ่านไฟฉายตัวนี้เนี่ยนะครับ <coughs> มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ส่วนประกอบของถ่านไฟฉายอันนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยข้างในนะครับ เมื่อเรา แยกออกมานะครับ ส่องมันออกมาแล้วเราจะเห็นนะครับว่าอันดับแรกเลยดูนะครับนี่นะครับ ด้านในด้านนอกเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าปลอกสังกะสี นะครับ ปลอกสังกะสี ส่วนที่1นะครับ อันที่2นะครับ อันที่2เราเรียกว่า แท่งคาร์บอนแคโทด นะครับ อันนี้มันจะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับนี่นะเมื่อเราแกะเข้ามาปุ๊บ เป็นแท่งคาร์บอนแคโทดแล้วส่วนข้างในเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าสารชั้นของสารละลาย แอมโมเนีย <coughs> นะครับ ชั้นของสารละลายแอมโมเนียนะครับ แท่งคาร์บอนทำหน้าที่อะไรตรงกลางนี้นะครับ แท่งคาร์บอนตรงนี้นะครับ มันก็จะทำหน้าที่เป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าจากแคโทดนะฮะจากแคโทด ซึ่งสารที่ทำหน้าที่เป็นแคโทดคือสารแมงกานีส นะครับ สารแมงกานีสไดออกไซด์ผสมร่วมกับผงถ่านนะครับ2ส่วนของแอโนดนะครับ ส่วนของแอโนด นะครับ ส่วนของแอโนดคือปลอกก็คือด้านในด้านนอกนี้ครับ ส่วนของแอโนดก็คือปลอกที่ทำจากสังกะสีนะครับ นอกจากจะทำหน้าที่แอโนดแล้วยังใช้บรรจุแคโทดด้วยนะครับ อันนี้ นะครับ อันที่3ก็จะเป็นชั้นของสารละลายแอมโมเนียมคลอไรด์และซิงค์คลอไรด์นะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ เป็นสารอิเล็กโทรไลต์ นะครับ <coughs> ระหว่างชั้นแคโทดและชั้น แอโนดและแคโทดนั่นเองนะครับ อันนี้คือส่วนประกอบของถ่าน ข้อดีของถ่านไฟฉายอันนี้คืออะไรครับ มันหาง่ายนะครับ ราคาถูกนะฮะ <coughs> แล้วก็ มีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ ข้อด้อยของมันก็คือมันให้พลังงานได้น้อยนะครับแต่พลังงานได้น้อย หลักการทำงานของมันเป็นยังไงนะครับ หลักการทำงานของมันนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ หลักการทำงานของมันนะครับเราจะเห็นได้นะครับว่า อันนี้คือ บวกนะครับอันนี้คือลบหลักการทำงานของถ่านไฟฉายเมื่อต่อวงจรนะครับต่อวงจรเข้ามานะครับต่อวงจรเข้ากับไฟฟ้าอันนี้คือ ไฟฟ้านะครับ ต่อไฟฟ้า นะกระแสไฟฟ้าจะไหลจากขั้วบวกนะครับไหลจากขั้วบวกนี่นะครับปึ๊บนะฮะ จะไหลจากขั้วบวกนะครับ คือแท่งคาร์บอนตรงนี้เลยนะฮะตรงหัวนี้เนี่ยนะครับแท่งคาร์บอน ของถ่านไฟฉายนะครับผ่านวงจรไฟฟ้าและกลับมาที่ขั้วลบ <coughs> นะฮะอันนี้ของวงจรไฟฟ้านี่กลับมาที่ขั้วลบตรงนี้ นะครับ คือโลหะ ขั้วลบนะครับขั้วลบคือโลหะสังกะสีนั่นเองนะครับขั้วลบตรงนี้ก็คือโลหะสังกะสี นะครับ ในกระบวนการนี้เนี่ยจะมีแอมโมเนียมคลอไรด์เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นอิเล็กโทรไลต์นะครับซึ่งจะช่วยให้กระแสไฟฟ้าเนี่ย ไหลผ่านได้และมี ผล นะครับ เป็นตัวช่วยนำกระแสไฟฟ้านะครับนี่นะครับมันจะไหลมาเมื่อเราต่อวงจรขั้วบวกกับขั้วลบตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นถ่านไฟฉายนะครับหลักการทำงานและส่วนประกอบของถ่านไฟฉายถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีความรู้ทางด้านถ่านไฟฉายจะได้รู้ตรงนี้กันนะครับ มาดู ถ่านอัลคาไลน์บ้างนะครับ ถ่านอัลคาไลน์ ถ่านอัลคาไลน์ก็
อาจารย์คะ ครู
ถ่านอัลคาไลน์นะครับถ่านอัลคาไลน์ตัวนี้เนี่ยอัลคาไลน์ตัวนี้เนี่ยนะครับถ่านอัลคาไลน์ตัวนี้เนี่ย ก็จะใช้สารแมงกานีส นะครับไดออกไซด์เป็นแคโทดส่วนแอนโนดใช้ผงสังกะสีนะครับแอนโนดจะเป็นใช้ผงสังกะสีและสารโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ เป็นอิเล็กโทรไลต์นะครับข้อดีของถ่านอัลคาไลน์นะครับคือใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ย ได้สูงกว่าถ่านธรรมดานะครับ 4-9 เท่าเลยทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือข้อแตกต่างนะครับระหว่าง ถ่าน ไฟฉายนะครับ นะฮะทั่วไปกับถ่านอัลคาไลน์นะครับอ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องถ่านนะครับพอดี <coughs> เหลือบไปเห็นขึ้นมาก็เลยเอาความรู้ทางด้านถ่านไฟฉายเนี่ยมาถ่ายทอดให้ฟัง กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของถ่านไฟฉายนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ